งวดแรก 2,000 ล้านชาวสวนยางรอเก้อเลื่อนจ่ายสัปดาห์หน้า สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ข่าววันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 เวลา 19:43 น.นะคะ สวนยางรอเก้อเลื่อนจ่ายประกันรายได้ยางเฟส 2 ไปอีกสัปดาห์หน้านะคะเพิ่นพาดหัวข่าว นายณกรณ์ ตรรกวิรพัทผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย กล่าวว่าความคืบหน้าการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 วงเงินรวม 10,042 ล้านบาทงวดแรกเงินจะเข้าวันที่ 27 นี้ล่าช้าไปอีก 1 สัปดาห์โดยกำหนดเดิมจะจ่ายประกันนะคะจ่ายประกันรายได้นะคะงวดแรกโดยใช้งบประมาณ 2,000 ล้านบาท เนื่องจากติดขัดกรณีเงื่อนไขความล่าช้าในการรับรองสวนยางโดยเฉพาะผู้ถือบัตรสีชมพู ซึ่งรายละเอียดประกันรายได้เฟส 2มีระบุแนบท้ายว่าจะอนุมัติเฉพาะบัตรสีเขียวดังนั้นจึงอยู่ระหว่างการรอการพิจารณาในละเอียดอีกครั้งนะคะ โดยกำหนดราคาประกันรายได้ยางพาราแผ่นดิบคุณภาพดีกิโลกรัมละ60บาทน้ำยางสดกิโลกรัมละ57บาทยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละ23บาทส่วนปริมาณผลผลิตยางที่ประกันรายได้ผลผลิตยางแห้งกิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนยางก้อนถ้วย40กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน25ไร่โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวนยาง 60% และคนกรีดยาง 40% นะคะ พี่น้องก็รอไปอีก1สัปดาห์เนาะจ้าเนาะ สำหรับพี่น้องชาวสวนยางนะคะเพราะว่าเลื่อนจ่ายเงินประกันรายได้เฟส 2ไปอีกสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ MaeGai ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ MaeGai ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ